อ่าพี่น้องไปตามหากิ่งกุหลาบเนาะจ้ายายเพิ่นมักตัดถิ่มเนาะ ตัดถิ่มแล้วก็เอาโยนเข้าป่าเลยเด้อพี่น้องไปตามหามาเนาะ ก็คือเฮาสิเอาอั่นแช่น้ำยาเร่งรากเนาะจ้ะพี่น้อง แช่น้ำยาเร่งรากไว้คืนนึง แล้วเฮาก็ตั้งสิเอาไปชำลงถุงเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาจั่งค่อยมาใส่น้ำยาเร่งราก เสียดายมันจ้ะพี่น้องแบบกุหลาบสีแดงอย่างงามเลยแต่ว่าเพิ่นตัดถิ่มตลอดเนาะ ความที่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้จ้ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นชะอมบ่ว่าสิเป็นหยัง เอานำบ่ทันพี่น้องไปเห็นอีกเที่ยนึงก็คือตัดกองไว้แล้วเด้อจ้ะ นี่ก็สิใส่น้ำยาเร่งรากแล้วก็แช่ไว้คืนนึงก่อนเนาะหรือว่าซั่นก็อาจสิเป็นตอนแลงเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนแลงเราสิชำลงถุงก็รอเบิ่งว่าเราสิมีเวลาตอนใด นี่คือเด็กน้อย หาอุปกรณ์ก่อนจ้ะ กุหลาบเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดนัดเด้อจ้ะสีงามขนาดเลยเพิ่นสีแดงสด ดอกบักใหญ่จ้ะ